สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาพูดถึงเรื่องลุ้นม้านอกสายตานะครับอย่าง Dassault Rafale ให้เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยครับซึ่งก็จะมาทดแทนเนาะเครื่องบิน F-16 ในฝูงบิน 102 นะครับที่จะต้องถูกปลดประจำการนะครับในอีก 2 ปีข้างหน้าก็คือปีพ.ศ. 2566 ที่จะมาถึงนั่นเองนะครับก็เหลือเวลาอีก 2 ปีและเดี๋ยวก็ได้ปลดกันไปนะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องนำเครื่องบินรบแบบใหม่เข้ามาเนาะแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอยู่ๆก็มีข่าวหนึ่งนะครับโผล่ขึ้นมาว่า Eurofighter Typhoon นะครับหรือว่าเจ้าไต้ฝุ่นเนี่ยจะเข้ามาร่วมเสนอราคาด้วยซึ่งก็มีข่าวเครื่องบิน 2 เครื่องยนต์เนาะก็เป็นที่น่าสนใจพอสมควรนะครับแต่เนื่องว่าจากราคาของมันเนาะไอ้เจ้าไต้ฝุ่นเนี่ยมันแพงมากๆนะครับซึ่งแพงกว่า F-35 ซะอีกคือราคาของเขาอยู่ที่ราวๆ111 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าแพงมากนะครับสำหรับเครื่องบินยุคที่ 4.5 เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีเครื่องบินอีกแบบหนึ่งนะครับชื่อว่า Dassault Rafale เนี่ยเป็นเครื่องบินรบแบบ 2 เครื่องยนต์เหมือนกันแต่ว่ามีราคาที่ถูกกว่ามากครับการที่วันนี้นะครับแอดมินทำไมถึงจะมาพูดถึง Dassault Rafale เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วในประเทศของเราอ่ะจะใช้ส่วนมากก็คือเครื่องยนต์เดี่ยวเนาะสำหรับเครื่องบิน fighter เนาะแต่ว่าเมื่อเรามองไปรอบบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นซู 30 MK ก็คือพวกเนี้ยเป็น 2 เครื่องยนต์และเป็นที่แน่นอนนะครับถ้าหากว่าเรานำมาเทียบหมัดต่อหมัดนะครับสำหรับ 2 เครื่องยนต์และ 1 เครื่องยนต์ที่เรามีแบบ F-16 นะครับ 2 เครื่องยนต์ของเขาก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่าของเราอย่างแน่นอนทั้งในแง่ของเรื่องการบรรทุกอาวุธและระยะปฏิบัติการครับดังนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าจะให้เกิดการสมน้ำสมเนื้อนะครับให้กองทัพอากาศของเรามีความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาเนี่ยแอดมินคิดว่าเราก็คงต้องมองไปที่ Dassault Rafale กันสักหน่อยละครับเพราะว่าไม่นานมานี้ทางกองทัพอากาศอินเดียนะครับก็ได้เจ้า Dassault Rafale มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจำนวน 5 เครื่องนะครับจากที่สั่งไว้ 36 เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับวันนี้แอดมินก็จะมาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมกองทัพของเราเนี่ยต้องมี Dassault Rafale แล้วก็ขีดความสามารถของเครื่องชนิดนี้นะครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเหตุผลว่าทำไมไทยควรมีเครื่องบินรบแบบ 2 เครื่องยนต์นะครับ อันนี้จากการสังเกตและเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ เพื่อนๆก็คือเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่มีชายฝั่งติดกับทะเลนะครับ ทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นพม่านะครับ เวียดนามหรือว่าสิงคโปร์นะครับ ประเทศเหล่านี้ต่างมีเครื่องบินรบแบบ 2 เครื่องยนต์ครับ ตรงนี้แอดมินมองว่ายิ่งระยะทำการของเครื่องบินรบมีมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถบินไปคุ้มกันกองเรือได้นั่นเอง คือต่อให้เขาไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แต่ว่าเครื่องบินของเขาเนี่ยยังสามารถออกไปปฏิบัติการคุ้มกันกองเรือของเขาได้นั่นเองครับซึ่งเครื่อง Dassault Rafale นะครับท่านผู้ชมก็จะมีระยะปฏิบัติการรบเนี่ยอยู่ที่ 1,850 กิโลเมตรนะครับ ก็คือสามารถรบในระยะนี้ได้เลย แต่ถ้าบินได้ไกลสุดเนี่ยจะบินได้ที่ 3,700 กิโลเมตรครับ ถ้าเทียบกับกริปเพนของเรานะครับ กริปเพน CD ระยะปฏิบัติการรบจะอยู่ที่ 800 กิโลเมตร ซึ่งก็ครึ่งหนึ่งอะครับของเจ้า Dassault Rafale เนาะ โดยแอดมินมองว่าตรงนี้มีผลอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดสงครามจริงๆขึ้นมาครับ ทำไมเวียดนามถึงเลือกใช้ซู 30 ครับ แบบ 2 เครื่องยนต์ ทำไมพม่าถึงเลือกใช้ซู 30 MK ครับ แอดมินคิดว่าระยะปฏิบัติการมีผลอย่างมากครับ คือเมื่อใดที่เรือรบของเรานะครับ ปราศจากการคุ้มกันจากเครื่องบินเนี่ย แอดมินคิดว่าเสร็จแน่นอนครับ โดนเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามลุมกินโต๊ะ เป็นอะไรที่ป้องกันยากมากๆครับ สำหรับเหตุผลที่2นะครับก็คือการบรรทุกน้ำหนักอาวุธและจุดติดตั้งอาวุธนะครับโดยเจ้า Dassault Rafale เนี่ยสามารถติดตั้งอาวุธได้ถึง 14 จุดนั่นเองเรียกได้ว่าขนไปทีนึงเนี่ยเต็มอัตราศึกแน่นอนครับและดูจากแนวโน้มนะครับอาวุธใหม่ๆเนี่ยอาวุธที่มันมีความรุนแรงและร้ายกาจนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่เนาะอย่างเช่นเจ้าบรามอสนะครับรุ่นที่ติดจากเครื่องบินเนี่ยที่สามารถปล่อยจากเครื่องบินได้นะครับก็จะต้องใช้เครื่องบินแบบซู 30 นะครับ MKI เนาะถึงจะสามารถบรรทุกมันได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบเครื่องยนต์เดี่ยวเนี่ยมันไม่สามารถบรรทุกได้เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยตัวใหญ่กว่าหมัดหนักกว่าก็น่าจะมีชัยไปได้กว่าครึ่งนะครับ และสำหรับเหตุผลที่ 3 ซึ่งเป็นเหตุผลที่แอดมินคิดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับก็คือประสบการณ์ครับสำหรับเครื่อง Dassault Rafale นั้นนะครับก็ได้เข้าร่วมปฏิบัติการในอัฟกานิสถานมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มาลีลิเบียอิรักและแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้นะครับที่ซีเรียเนี่ย Dassault Rafale ก็ยังปฏิบัติการรบอยู่ครับ สำหรับเหตุผลหลักๆก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะครับสำหรับที่แอดมินคิดขึ้นมาเนาะส่วนจะมีเพิ่มเติมเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะและต่อไปนะครับแอดมินจะไปดูสเปคของเจ้า Dassault Rafale กันนะครับว่าเขามีความสามารถเป็นเช่นไรและอาวุธต่างๆที่น่าสนใจนะครับของเขาจะมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมสำหรับ Dassault Rafale นะครับก็จะเป็นเครื่องบินที่อยู่ใน generation ที่ 4.5 นะครับโดยปัจจุบันนี้ถือว่าพวกมันเป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลกอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเนื่องจากว่าสามารถบรรทุกอาวุธได้มากมายและสามารถทำภารกิจได้หลากหลายภารกิจใน1เที่ยวบินครับสำหรับประสิทธิภาพของ Dassault Rafale นะครับท่านผู้ชมพวกมันเนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 2,223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมีรัศมีการรบที่ 1,850 กิโลเมตรถือว่าไกลเอามากๆครับสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับจะมีปืนกลอากาศเนาะขนาด 30 มิลลิเมตร autocannon นะครับพร้อมกระสุน 125 นัดและมีจุดติดตั้งอาวุธได้นะครับ 14 จุดถือว่าเยอะมากและก็สามารถแบกน้ำหนักอาวุธได้ถึง 9.5 ตันเลยทีเดียวครับในด้านของเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์นะครับท่านผู้ชม Rafale เนี่ยติดตั้งเรดาร์แบบ RBE2 ซึ่งเป็นแบบ Active Radar นะครับสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายเนี่ยได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันครับแล้วก็ยังติดตั้งระบบนะครับ FSO ซึ่งเป็นระบบตรวจจับเป้าหมายระยะไกลครับได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ คุณผู้ชมครับทีนี้เรามาดู 4 ระบบอาวุธสำคัญของ Rafale นะครับซึ่งเป็นระบบที่น่าสนใจมากๆครับ 1 นะครับแอดมินจะพาไปดูเจ้าจรวดล่อนนะครับหรือว่า Storm Shadow นั่นเองนะครับโดยจรวดชนิดนี้เนี่ยมีน้ำหนักถึง 1,300 กิโลกรัมมีระยะยิงไกลมากคือสามารถยิงไกลได้ถึงเกือบๆ600 กิโลครับในสเปคเนี่ยประมาณ590 กว่ากิโลเมตรเลยนะที่สามารถปล่อยได้โดยจรวดพวกนี้นะครับจะนำวิถีด้วยระบบ INS และ GPS เนาะแล้วก็ระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาที่มีความแม่นยำเป็นอย่างมากนะครับก็คือระบบ Target Image นั่นเองครับคือมันจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายที่โดนถ่ายภาพไว้เนาะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการพลาดเป้าเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆเลยครับแล้วก็เนื่องจากว่าเจ้าอาวุธชนิดนี้นะครับในการวิ่งเข้าหาเป้าหมายเนี่ยเขาจะบินไปในลักษณะที่ต่ำนะครับคือสูงจากพื้นดินจะไม่เกิน 30-40 เมตรดังนั้นเรดาร์เนี่ยจะตรวจจับอาวุธชนิดนี้ได้ยากมากๆครับ และอาวุธอย่างที่ 2 ที่น่าสนใจนะครับก็คือจรวด Meteor ซึ่งมีระยะยิงอยู่ที่ 120 กิโลเมตรครับถือว่าเป็นจรวด BVR ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับพวกมันเนี่ยขับเคลื่อนด้วยระบบ Ramjet นะครับคือจะไปเร็วมากๆโดยที่ความเร็วเนี่ยไม่ตกลงเลยและที่สำคัญนะครับจรวดชนิดนี้เนี่ยสามารถอัปเดตข้อมูลเป้าหมายได้ด้วยคือยิงอีกเครื่องนึงแต่ว่าอีกเครื่องนึงเนี่ยเครื่องลูกฝูงหรือว่าเครื่องจ่าฝูงนะครับสามารถเข้าไปแก้ไขให้ยิงเป้าหมายอื่นได้อีกอะไรเนี่ยมันเป็นจรวดที่มีลูกเล่นพอสมควรนะครับ อย่างที่ 3 นะครับก็จะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศนะครับแบบไมก้าเนาะมันจะเป็นจรวดที่ยิงแบบ BVR ก็ได้และยิงแบบ Short Range ก็ได้นะครับเป็นจรวดอเนกประสงค์นั่นเอง และอย่างที่ 4 นะครับแอดมินขอเรียกมันว่าเจ้า Hammer แล้วกันนะครับมันจะเป็นระเบิดความแม่นยำสูงนะครับขนาด 550 ปอนด์โหลูกเบลอนะครับคือประมาณ 200 กว่ากิโลอ่ะมันจะเป็นระเบิดที่พัฒนามาจากตระกูล MK80 นะครับซึ่งระเบิดชนิดนี้นะครับจะติดตั้งระบบ INS และ GPS เนาะในการเข้าหาเป้าหมายนะครับในการนำทางเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยสามารถนำทางเข้าสู่เป้าหมายด้วยความร้อนและเลเซอร์ครับระยะทิ้งระเบิดจะอยู่ที่ 50 กิโลเมตรจากระดับความสูงอย่างมากนะครับคือเครื่องบินเนี่ยบินสูงๆเลยแล้วก็ทิ้งลงมาได้ไกลมากๆนะครับถือว่าเป็นระเบิดที่น่าสนใจมากๆครับ ครับคุณผู้ชมสำหรับ Dassault Rafale นะครับแอดมินก็หาข้อมูลได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคลิปนี้นะครับมีตรงส่วนไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยแอดมินก็คงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและแอดมินก็อยากจะถามเพื่อนๆนะครับว่าในใจของเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้กองทัพอากาศไทยนะครับมีเครื่องบินรบแบบ2เครื่องยนต์หรือไม่นะครับเพราะว่าแอดมินเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงจะโหยหาเครื่องบินขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับคงจะมีใครที่คิดแบบแอดมินบ้างแหละ จะคิดเห็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ร่วมสนุกกันนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะเพราะแอดมินเนี่ยเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะครับและก่อนจากกันนะครับก็เช่นเคยเลยแอดมินก็คงต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับที่เข้ามารับชม Thai Military เนาะคือเราอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันนะครับแอดมินก็ชื่นใจมากๆเลยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยแล้วก็มีความสุขนะครับจะสิ้นปีแล้วเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ